ลง ลงแน่นอน <coughs> เปรียบที่บ่น่าพลาด ลงแน่นอนแล้ว เล็งแล้วครับ เล็งแล้ว เล็งแล้ว หนึ่ง สอง ใกล้แล้ว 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 ลงบ่ หนึ่ง สอง สาม ป๊าบ นกหางหัก คือเป็นนกหางหักเนาะบัดนี้ นกปล่อยเด้นี่ เป็นนกปล่อยครับตัวนี้ มาสองตัวครับ เขาตีเลยครับ ป๊าด ดูเถอะ ลงแล้วเขาตีเลย ป๊าด เถอะ ดูครับตัวนี้เนาะ ติดแล้วครับ ติดแล้วครับ เหลือตัวหนึ่งครับ รออีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งเป็นยังไงครับ มาแล้วครับ สามตัวครับ สี่ตัวครับ ตอนนี้นกพร้อมแล้ว เบิ่งครับ สิมาอีกบ่ครับ มาแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับ มาลุ้นครับ สิลงบ่ลง ลงบ่ลงครับ ลุ้นครับ ลง ลง ตัวนึงไต่ไต่มาครับ สิลงบ่ลงครับ บ่น่าสิลงแล้วครับ มาแบบนี้ ขออนุญาตเก็บนกเลยครับ สวยแล้วครับ ตอนนี้ 9 โมงครึ่งครับ เป๊ะ โอ้ย โอ้ย บ่ได้ติดไมค์เลยครับ ลืมเอาไมค์ไว้นกฟ้าวครับ มาเบิ่งโตตนครับ เป็นจั่งใด โอ้ หมอตีเลยครับ มันดูอีหลี เป็นแมงกัด โอ้ นกหางหักนะ นกถ่ายขน โอ้ ดูตัวนกตีเลยครับ เอาพูดพร่ำทำเพลงมาถึงเขาตีเลย รู้จักนะ เต็มคอครับตัวนี้ ว่าสิเอาแพ็คคู่ครับ ลงสองตัว ตัวแม่ ป๊าด แข้งบักแฮง แต้มที่29ครับเนี่ย นี่ครับ ว่ามันนกหางหักบ่แม่นนะครับ นก นี่ บินลงมาว่านกหางหัก นกกำลัง ขนหางกำลังขึ้นใหม่ครับ นกถ่ายขน เอาขี่หลังมัน